ลูกหมูลงสวด เอาเข้าคอกใหญ่แล้ว เข้ามาอยู่คอกใหญ่นำหมู่แล้ว กำลังฝึกกินอาหาร เอาใส่ต้นกล้วยจ้ะมื้อนี้ ช่วงปรับตัว สองตัวนี้ก็กำลังเป็นสาว สจีดกับสเบบี้ สเบบี้ กินเก่งเก่งอ้วนไปยุ่งแล้ว ไปไปย่างห้าเดือนแล้ว สี่เดือนกว่าๆ สจีดกับสเบ กำลังจะโตเป็นสาว สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปเบิ่งคลิปของป้าเนาะจ้า มา อั่น ถ่ายคลิปเนาะให้อาหารหมูแล้วตอนเช้าเนาะจ้า ก็มาเดินตรวจความเรียบร้อยในคอกหมูเนาะจ้า เบิ่งหมูให้ความเรียบร้อยก่อนจะไปทำเวียกทำงานแนวอื่นเนาะจ้า ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งเนาะ เก้าโมงครึ่งเนาะจ้า ก็มาตรวจเบิ่งความเรียบร้อยก่อนสิไปเฮ็ดแนวใหม่เนาะ อั่น ในคลิปนี้ป้าก็เลยมาถ่ายคลิปเลยสินำเรื่อง อั่น หมูเนาะจ้ะ หมูที่เราเลี้ยงนี่เนาะจ้ะ อั่น ภาษาเขาเอิ้นว่า อั่น หมูไส้ทะลักเนาะ ถ้าเป็นไอ้ภาษาบ้านเราก็ว่าหมูก้นออก หมูดากออกเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นลำไส้หม้องรูทวารเพิ่นนั่นนะ มันหลุดออกมาเป็นสีแดงแดงเป็นพวงเนาะจ้ะ ไอ้สำหรับหมู อั่น ที่เราเลี้ยงมันเป็นได้เทิงหมูสายพันธุ์ลูกผสมคือเราเลี้ยง บ่ว่าจะเป็นป่าแท้หรือว่าดำแท้ หรือว่าพวกไอ้หมูขาวเนาะ สายพันธุ์พวกแลนด์เรซหรือว่าลาดไวท์จั่งซี้ ก็เป็นได้ทุกหมูสายพันธุ์เนาะจ้ะ สำหรับ อ่า หมูก้นออก หมูไส้ทะลักนี่เนาะ บัดนี้ อั่น ก็จะมาเว้าถึง อั่น สาเหตุเนาะ สาเหตุที่เฮ็ดให้หมูเรา อั่น เป็น อั่น อั่น ก้นออก ไส้ทะลักนี่เนาะจ้ะ เป็นไอ้หมูดากออก ก้นออก ถ้าภาษาพื้นบ้านอีสานเพิ่นเอิ้นเนาะ ก็คือแบบว่า อั่น อั่น สภาวะร่างกายของหมูนี่เกิดอาการท้องผูกเนาะจ้ะ ถ่ายบ่ออก มีอาการเบ่งโดนเบ่งนานเนาะ หรือว่า อั่น แม่หมูหลังคลอดเนาะ ที่ว่า อั่น เบ่งคลอดลูก อ่า โดนโดนนานนานใช้เวลาในการเบ่งโดนเบ่งนานเนาะ เบ่งคลอดลูกนั่นนะ ก็จะเฮ็ดให้หมูเรามีสภาวะ อั่น ไอ้ไส้ทะลักก้นออกได้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสาเหตุเกิดจากอาหารเนาะจ้ะ อาหารที่เราให้หมูเรากินนั่น บ่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหาร มีพวก อ่า สารพิษ เชื้อ พวกเชื้อราเจือปนนี่เนาะ ก็เฮ็ดให้สภาวะมีความดันในร่างกายสูงเนาะ บัดนี้ก็เฮ็ดให้หมูหั้นก้นออกตูดออกได้คือกันเดะจ้ะพี่น้อง สำหรับเชื้อราในอาหารเนาะ บัดนี้ อั่น รูก้นเนาะจ้ะ รูขับถ่ายของหมูเรานี่ที่เราเลี้ยงนี่เนาะ มันจะตื้นน่ะนะจ้ะพี่น้อง มันบ่คือสัตว์แนวอื่นเนาะ มันจะตื้น สังเกตเบิ่งเวลาที่หมูเราหั้นเบ่งถ่ายขับถ่ายหรือว่ามันขี้นั่นนะ อั่น ก้นมันนี่สิบานออกแดงออกเห็นลำไส้ภายในเลยเนาะจ้ะ เวลาเขาเบ่งขี้นั่นนะ บัดนี้เขา อ่า ขับถ่ายขี้แล้วสุดแล้วเนาะ มันก็จะหุบเข้า มันก็สิหุบเข้าเป็นอยู่ในสภาวะ อั่น ตูดปกติของเขานั่นนะ รูก้นของเขาปกตินั่นนะ บัดนี้ในสภาวะที่ว่าเขาเป็นตูดออกเนาะ เวลาเบ่งขับถ่ายแล้วเนาะ บัดนี้ อั่น เบ่งขับถ่ายแล้วตูดแดงแดงบานบานของเขานี่เนาะ มันบ่ยอมหุบเข้านั่นจ้ะพี่น้อง มันบ่หุบเข้านั่นนะ มันยังห้อยออกอยู่ทางนอกหั้นนะ มันบ่ยอมหุบหั้นนะ บัดนี้ ไอ้หมูนั่นก็ ไอ้ ต้องตูดห้อยอยู่แนวนั้นล่ะ ถ้าเราบ่มีเฮ็ด อ่า เฮ็ดการรักษาว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิให้ตูดหมูเนี่ยมันหุบเข้าไปคือเก่าเนาะ บัดนี้ป้าแอ๋วจะเว้าสู่ฟังว่า อั่น คือป้านี่ป้าเคยเจออยู่ ตั้งแต่เลี้ยงหมูมานี่ป้าเคยเจอสองครั้งเนาะจ้ะ ครั้งแรกนี่หมูตูดออก ป้าแอ๋วเลี้ยงหมูใหม่ใหม่เนาะ บ่รู้วิธีรักษา ก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใด ไปหาหมอเพิ่น เพิ่นก็มีแต่บอกให้ว่าให้จำหน่ายขายออกเนาะจ้ะพี่น้อง ให้รักษา อั่น อั่น บ่ได้เพิ่นว่าหมอเนาะ เพิ่นให้จำหน่ายขายออกเพิ่นว่า ป้าก็บ่อยากขายแหล้วสงสารเนาะ หมูเลี้ยงมาก็สงสารมันก็บ่อยากขายนั่นนะจ้ะ บัดนี้ก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใด ลุงก็เลยว่า โอ๊ย บ่รู้คือกันปล่อยไปนี่ล่ะ ถ้ามันตายก็ให้มันตายอยู่กับเราลุงว่า อั่น บัดนี้ตูดทะลักออกมาน่ะจ้ะพี่น้อง เป็นตาเหลือโตนเหลือโตน บัดนี้ไก่มันก็อยู่กับหมูเนาะ มันก็ตอดก็จิกเนาะ มันเห็นก้นหมูนั่นก็ โอ๊ย เลือดเป็นสะสะอยู่ ก็ช่วยบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ตายเนาะจ้ะ หมูแม่ตัวนั้นแม่พันธุ์ของป้าแอ๋ว ตั้งแต่เลี้ยงหมูได้ปีหนึ่งเนาะ ปีกว่ากว่าเนาะ เจอแบบนั้น บัดนี้ อ่า มาใน อั่น อั่น ครั้งที่สองเนาะจ้ะ ส่วนหลายนั่นจะเกิดกับ อ่า แม่หมูที่ว่าหลังคลอดเนาะ ให้นมลูกนั่นนะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็มาตัวที่สองเป็นนี่ เดี๋ยวป้าแอ๋วจะพาไปถ่ายนี่ อั่น เพิ่นก็ยังอยู่ทุกมื้อนี้ล่ะจ้ะป้า อั่น แม่ แม่ดอกแก้วเนาะ นี่ แม่นี่จ้ะพี่น้องนี่ นี่แม่ดอกแก้วผู้นี้ อ่า เป็น อ่า ไส้ทะลักตูดออกคือกันตอนเพิ่น อั่น ให้ลูกกับป้าแอ๋วน่ะนะ ให้ลูกหมูยังให้นมลูกอยู่เดะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ขับถ่ายออกมาบาดตูดเพิ่นบ่ยอมหุบนั่นนะ บัดนี้ป้าก็ใช้วิธี อั่น ป้าก็ไปเบิ่งเนาะ เข้าไปเบิ่งใน YouTube เข้าไปเบิ่งใน Google เนาะจ้ะ เบิ่งวิธีรักษาแบบบ่อยากให้ บ่อยากสูญเสียหมูอีกหั้นนะจ้ะพี่น้อง บ่อยากสูญเสียหมูแม่พันธุ์ของเจ้าของอีก เพราะว่ามีแต่แม่พันธุ์ให้ลูกดกแล้วก็เลี้ยงลูกดีเนาะ ป้าก็เข้าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต ไปเบิ่งใน YouTube อ่า บางเทื่อเพิ่นก็แบบว่าให้ไปตัดเนาะจ้ะ ผ่าตัดแล้วก็หยิบเนาะ โอ๊ย มาเป็นตาเฮ็ดยากแท้เดะ ไผสิมาเฮ็ดให้เนาะจ้ะ ผ่าตัดเราก็เฮ็ดบ่เป็น บัดนี้ก็ย้านมันเป็นอันตรายกับหมูเนาะ บัดนี้ก็ไปเจอวิธีหนึ่งบอกว่า อั่น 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 หมูเนาะจ้ะ ลำไส้หมูนี่นะ อ่า พอมันถูกน้ำเนาะ มันถูกน้ำเย็นนี่มันจะหดตัวเนาะ ลำไส้หมูมันถูกน้ำมันสิหดตัว อ่า ก็ใช้แบบไอ้น้ำเนาะจ้ะ เอาน้ำบีบนะ บีบใส่ลำไส้ตัวมันปูดออกมาในก้นมันหั้น บัดนี้ก็พอมันหดตัวเราก็เอามือยัดเข้านะจ้ะพี่น้อง ยัดเข้าไป ยัดเข้ามันกลับคืนเข้าไปในรูก้นมันนั่นนะ บัดนี้ป้าแอ๋วก็เอามาใช้มาเฮ็ดเนาะจ้ะ บัดนี้ป้าแอ๋วก็เฮ็ดอยู่ประมาณสองมื้อเนาะ มื้อแรกบ่ยอมเข้าเนาะ ก็เอาน้ำใส่อยู่บ่ยอมเข้า เพิ่นก็เดินเดินหนีเนาะ เพิ่นเจ็บเพิ่นนั่นนะ บัดนี้ก็มื้อที่สองป้าก็มาเฮ็ดอีก มาเฮ็ดอีก บัดนี้ก็เอาน้ำ เอาน้ำ เอาน้ำใส่ขวดนั่นนะ ขวดแบบน้ำอัดลมเรานั่นล่ะ เอาน้ำมาใส่ ป้าก็เอาใส่ขวดมาประมาณ อ่า สามสี่ขวดห้าขวดพู้นล่ะ ใส่คุถังมา ป้าก็เอามาบีบเนาะ ย่างนำ เพิ่นย่างป้าก็ย่างนำเนาะจ้ะ บีบให้ไส้มัน มัน มันหดตัวเข้านะ ป้าก็ยัดเข้า ยัดเข้า ยัดเข้าไปจนเบิดจนมิด มิดรูก้นที่ว่ามันหลุดออกมานะจ้ะพี่น้อง บัดนี้มิดแล้วป้าก็ยังเอามือนั่นบีบไว้เนาะจ้ะ บีบไว้ซะก่อนจักคราวหนึ่ง บัดนี้ป้าก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็บ่เห็นมันหลุดออกมาข้างนอกหั้นนะ บัดนี้พอมันบ่หลุดออกมาข้างนอกแล้วป้าก็เลย โอ้ย จะเฮ็ดจั่งใดน้อ ถ้าให้กินอาหารนี่เพิ่นก็ต้องขับถ่ายหั้นนะ บัดนี้ป้าคิดว่าบ่ให้กินอาหารจักมื้อสองมื้อนี่คือสิบ่ตายดอก คือสิบ่เป็นหยังนะ ความคิดของป้านะ รักษาชีวิตเพิ่นไว้ ป้าก็เลยบ่ให้เพิ่นกินอาหาร บ่ให้เพิ่นกินอาหารหลาย งด งดอาหารไปเลยนะสองมื้อ ให้เพิ่นกินแต่น้ำ บัดนี้พอ อ่า หลังจากหั้นมา อั่น สองมื้อไปแล้วเนาะ ป้าก็เลยลองเอาอาหารมาให้เพิ่นกิน แต่ว่าให้กินแบบเหลวเหลวเนาะ ให้กินน้อยน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณครึ่งถ้วยนี่ล่ะ ให้กินลองเบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิขับถ่าย อั่น ได้บ่ หรือว่าตูดเพิ่นสิห้อยออกมาอีกบ่เนาะจ้ะพี่น้อง อ้าว เพิ่นขับถ่ายได้ปกติจ้ะพี่น้อง แล้วตูดก็บ่หลุดออกมาเนาะ ตูดก็บ่ห้อยออกมา ก็ถือว่าใช้ได้เนาะจ้ะ ใช้ได้ผลดีอยู่ อั่น วิธีใช้น้ำเนาะ บ่ต้องผ่าตัดเนาะ บ่ต้องตัดไส้นั่นนะ อั่น อั่น เป็นตา อั่น เหลือโตนหมูเนาะ คันเราสิตัดไปหยิบเราผัดเฮ็ดบ่เป็นน่ะ ย้านมันเป็นอันตรายกับหมู ป้าแอ๋วก็เลยใช้แบบเอาน้ำเนาะจ้ะ เอาน้ำหด เอาน้ำบีบหั้นนะ เอาน้ำ อั่น เทลงไปในหม้องไส้ที่มันหลุดออกมานั่นล่ะ บัดนี้ไส้มันถูกน้ำมันก็จะหดตัวเข้า จากก้อนใหญ่มันก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงนะ เราก็ค่อยยัดไปนำนะจ้ะพี่น้อง หดน้ำนำแล้วก็ยัดนำพร้อมนะ เอามือนี่ล่ะยัดเข้าไปในก้นหมูนั่น บัดนี้ก็งดอาหารเนาะ บ่ให้เพิ่นกิน ก็ใช้ได้อยู่ ก็จั่งว่าป้าแอ๋วมาเฮ็ดคลิป อ่า เอาเว้าคุยสู่พี่น้องฟังก่อนนะ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยขึ้นดู๋ดอกเนาะ อันสำหรับหมูตูดออกนี่นะ แต่ว่าเว้าสู่ฟังเผื่อว่าพี่น้องผู้ใดเลี้ยงหมูนำกันล่ะ เจอปัญหาแบบนี้ เผื่ออยากลองนำวิธีของป้าไปใช้เนาะ ป้าว่ามัน มันก็เฮ็ดให้หมูบ่เจ็บปวดนั่นนะ แล้วก็หมูก็ยังมีชีวิตต่อไปได้อีกอยู่เนาะจ้ะ นี่ แม่ดอกแก้ว หลังจากนั้นมาสองสามปีก็สองปีเนาะ หลังจากที่เพิ่นเป็นมาสองปีเพิ่นก็ยังให้ลูกป้าได้ปกติดีอยู่เนาะจ้ะนี่ นี่พามาเบิ่งหมูน้อยพากันนอนสะม้อยสะแมอยู่จ้ะนี่ กินนมแม่เพิ่นอิ่มแล้ว ลูกหมูสามสายเพิ่นนอน เก่งแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ไปหาเลาะทั่วทีป ออกมาข้างนอก ป้าก็เฮ็ดปล่องให้นี่ เฮ็ดปล่องใต้คอกเพิ่นนี่ เฮ็ด เฮ็ดให้มันสิห่างห่างแหน่ กะว่าเพิ่นแล่นเข้า ลอดเข้าลอดออกได้นะ เพราะว่าถ้า ถ้าหมูออกมาข้างนอกแล้วลอดเข้าบ่ได้นี่ ร้องนี่แม่เพิ่นก็เอาแล้ว คึกคักคึกคักแล้ว ย้านบ่มีผู้ใดเฮ็ดลูกเพิ่น เอ่อ ให้กินอาหารอิ่มแล้วพากันนอนแล้วบัดนี้ กล้องก็เบลอเบลอบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะพี่น้อง กล้องโทรศัพท์ป้าแอ๋ว เอามาเฮ็ดคลิปเว้าคุยสู่พี่น้องฟังเนาะ เดี๋ยวจะไปหา อั่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแนวใหม่บัดนี้ เบิ่งความเรียบร้อย กินอิ่มแล้วนอนแล้ว กินอิ่มนอนหลับแล้ว อากาศก็เย็นสบายดีอยู่ในสวนยางเนาะจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาจบคลิปส่ำนี้ล่ะจ้ะ อ่า ขอขอบพระคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามเบิ่งคลิปนำป้ามาตลอดเนาะจ้ะ ขอบคุณผู้เข้ามาติดตามเบิ่งใหม่แล้วก็กด อ่า ซับสไครบ์ กดติดตามใหม่ให้ป้าแอ๋วเนาะจ้ะ สนใจการเลี้ยงหมูก็เบิ่งคลิปนำกันไปดนดนนานนานเนาะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง กล้องก็บ่ค่อยชัดเนาะจ้ะ เบิ่งก็แบบเบลอเบลอ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพู้นล่ะ อะ โชคดีมีความสุขทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า